ช่อง Sanonoi Story ขอเสนอนิทานเรื่อง ผัวบอด ครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานนัก มีสองผัวเมีย ผู้เป็นเมียนั้นอายุน้อยกว่าสามีถึง10 ปี ทั้งสองแต่งงานอยู่กินกันมา2 ปีกว่าแล้ว ผู้เป็นสามีชื่อว่านายชูเกียรติ ส่วนเมียชื่อนางชวี ทั้งสองค่อนข้างมีฐานะร่ำรวย และได้มาแต่งงานอยู่กินกัน วันหนึ่ง ระหว่างนายชูเกียรติออกไปทำงาน ดูที่ทางที่ไร่สวนผลไม้ ก็พบแมลงประหลาด เขาจึงเอื้อมมือไปจับแมลงตัวดังกล่าว ทันใดนั้น ก็ถูกเจ้าแมลงตัวนั้นฉี่ใส่ดวงตา ทำให้นายชูเกียรติร้องโหยหวนลั่น แล้วรีบเรียกให้คนสวนที่ไร่นั้นมาช่วยตนเอง ช่วยข้าที ข้าแสบตาเหลือเกิน มันปวดแสบปวดร้อน โอ้ย โอ้ย ลืมตาไม่ได้เลย ใครอยู่แถวนี้มาช่วยข้าที เจ้าจ๊ะ นั่นใช่พี่ชูไหม ฟังเสียงดีๆ ผู้เป็นเมียนั้นเรียกขานนามผัวชื่อย่อว่าพี่ชู นางก็ได้ให้คนรับใช้รีบไปดูว่าเสียงนั้นเป็นสามีของตนหรือไม่ คุณชูเกียรติร้องจริงๆค่ะคุณชวี ไม่รู้ท่านเป็นอะไรค่ะคุณชวีรีบไปดูกันเถอะค่ะ ทันใดนั้นผู้เป็นเมียจึงรีบไปดู เห็นสามีตนเองขยับแขนขาปัดไปมาทำท่าทางเหมือนมองไม่เห็น ร้องรั่นแสบตาแสบร้อนดวงตาไปหมด ชวี ช่วยพี่ที ช่วยด้วย มันออกแสบออกร้อนรอบดวงตาไปหมด ผู้เป็นเมียจึงรีบพาสามีตนไปหาหมอ ในที่สุดเมื่อไปถึงก็รักษาไม่ทันแล้ว ผู้เป็นสามีเกิดตาบอดทั้งสองข้าง ส่วนเมียนั้นก็เศร้าโศกเสียใจมาก สามีของตนตาบอดเช่นนี้ แถมยังเป็นหัวหน้าครอบครัว แล้วตนเองจะทำเช่นไร เธอจึงตัดสินใจจ้างคนงานที่เป็นชาย มีรูปร่างหน้าตาที่ดี ชายผู้นี้มีนามว่านายโด่ง นายโด่งนั้นเข้ามาทำงานที่บ้านของนายชูเกียรติและนางชวี คอยดูแลไร่สวนผลไม้ ที่ทั้งสองปลูกไว้ค้าขาย จนกระทั่งนายโด่งนั้น เห็นว่าชวีมีใบหน้าที่งดงาม และรุ่นราวคราวเดียวกับตนเอง แต่มีสามีที่แก่กว่า แถมยังตาบอดอีกต่างหาก นายโด่งจึงคิดอยากจะจับชวีมาทำเมีย เพื่อหวังอยากจะฮุบสมบัติ อยากจะร่ำรวยสบาย เขาพยายามเข้าหาชวีทุกวิถีทาง คุณชวีครับ วันนี้มีอะไรให้ผมช่วยบอกมาได้เลยนะครับ ผมยินดีทำทุกอย่างให้กับคุณชวีครับ นายโด่งนั้นเป็นคนที่ฉอเลาะเก่งต่อคุณชวี พยายามเข้าหาเธอตลอดเวลา ช่วยนู่นนี่สารพัดอย่าง ด้วยความที่หญิงสาวถูกชายหนุ่มมาเอาอกเอาใจ ก็เกิดมีอาการเคลิ้มตามไปบ้าง แต่ก็ยังไม่ได้มีใจให้ เพราะตนยังรักและเป็นห่วงสามี ด้วยความที่นายโด่งนั้นเป็นคนมักใหญ่ใฝ่สูง อยากร่ำรวย อยากมีเงินทอง เพราะชีวิตของเขาไม่เคยมีเงินทอง และใช้ชีวิตแบบสุขสบายมาก่อน พอมาเห็นนายชูเกียรติเขาร่ำรวย แถมยังสุขสบาย มีเมียคอยดูแลปรนนิบัติรับใช้ ไม่หนำซ้ำ เมียยังสาวสวยอีกต่างหาก นายโด่งจึงคิดว่านั่นเป็นเพราะว่าเขามีเงินทองแน่ๆ คุณชวีถึงได้รักขนาดนี้ ถึงตอนนี้ยังตาบอดอยู่แท้ๆ คุณชวีนั้นยังอยู่ข้างกายไม่เคยห่าง นายโด่งจึงคิดหาวิธีรอบทำร้ายคุณชูเกียรติให้ถึงแก่ชีวิต เพราะตนอยากจะได้คุณชวีมาเป็นเมีย แต่นี่ก็เป็นแค่เรื่องรอง เพราะใจนายโด่งนั้นอยากจะได้สมบัติและใช้ชีวิตที่สุขสบายซะมากกว่า ต่อมาไม่นาน คนใช้ก็ชื่อว่านางแจ๋ว ด้วยความที่เป็นคนใช้ด้วยกันกับนายโด่ง จึงมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้ง แต่ไม่ให้ใครผู้ใดรู้ เพราะนายโด่งวางแผนไว้หมดแล้ว ต้องการที่จะให้นางแจ๋วช่วยทำแผนการที่ตนวางไว้ให้สำเร็จ แจ๋วคนสวยของพี่ แจ๋วอยากสุขสบาย อยากเป็นคุณนายเหมือนคุณชวีหรือไม่ พี่สามารถทำให้เจ้าสุขสบายเป็นคุณนายได้เลยนะ ถ้าเอ็งอยากสบายแบบนั้น ก็ต้องทำตามที่พี่บอกนะที่รักของพี่ คำหวานลมปากของชายจึงทำให้นางแจ๋วเคลิ้มตาม พลอยทำตามคำสั่งของนายโด่งอยู่เสมอ ต่อมานายโด่งจึงเอายานอนหลับไปวางใส่อาหารของคุณชูเกียรติให้กิน แล้วก็ได้ให้นางแจ๋วนำเอาไปให้ นางแจ๋วนั้นก็ทำตามคำที่นายโด่งบอก และในที่สุดคุณชูเกียรติเมื่อได้กินข้าวปลาอาหารที่นางแจ๋วใส่ยานอนหลับไปแล้ว เขาจึงหลับไหล เสียงดังยังไงก็ไม่ตื่น ต่อมานายโด่งจึงตัดสินใจเข้าหาคุณชวี คุณชวีครับ ผมรักคุณชวี คุณชวีมาตกเป็นเมียผมเถิดนะครับ ผมจะดูแลคุณเป็นอย่างดี อย่าสนใจชายตาบอดผู้นั้นเลย ผมรักคุณชวีนะครับ นายโด่ง นายจะทำอะไร อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ คิดจะกินบนเรือน ขี้รดบนหลังคาหรือ มันไม่ง่ายไปหน่อยไหม ฉันได้ยินหมดแล้ว ที่นายกับแจ๋ววางแผนกัน นายจงรีบออกไปซะเถิด ก่อนที่ฉันจะโมโห และแจ้งทางการให้มาจับตัวนาย นายโด่งยิ่งได้ยินก็ยิ่งโมโหเป็นอย่างมาก เมื่อคำที่คุณชวีพูด เขาจึงตัดสินใจ รวบรัดเพื่อจะเอาคุณชวีมาเป็นเมียให้ได้เร็วเสีย คุณชวีเกือบเสียตัวให้กับนายโด่ง ระหว่างที่นายโด่งนั้นจะหลับนอนร่วมกับคุณชวี นางแจ๋วก็มาเห็น เธอจึงรู้สึกโมโหเป็นอย่างมาก ที่นายโด่งคิดจะนอกใจตัวเอง จึงได้นำไม้มาตีที่หลัง จนทำให้นายโด่งสลบลงไป คุณชวีเป็นอะไรมากไหมคะ ไม่เป็นไรจ้ะแจ๋ว ขอบใจนะ ที่ยังมีกระจิตกระใจช่วยเหลือกันอยู่บ้าง ทำไมคุณชวีถึงพูดอย่างนี้ล่ะคะ ก็แจ๋วเป็นคนใช้ของคุณชวี แจ๋วก็ต้องปกป้องคุณสิคะ แล้วเรื่องที่ฉันได้ยิน ที่แจ๋วกับนายโด่งวางแผนกันล่ะ นั่นหมายความว่าอะไร คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะคุณชวี แจ๋วรู้ว่านายโด่งกำลังคิดจะทำอะไรอยู่ แต่ถามแจ๋วว่าแจ๋วรู้สึกดีๆให้กับพี่โด่งไหม ใช่ค่ะ แจ๋วรู้สึกดีๆให้กับเขา แต่ถ้าพี่โด่งคิดจะทำอะไรต่อคุณชวีและคุณชูเกียรติ แจ๋วจะไม่ยอมเด็ดขาดเลยค่ะ แล้วที่แจ๋วเอายานอนหลับใส่ให้อาหารให้พี่ชูกินล่ะ ไม่เลยค่ะ แจ๋วไม่ได้ใส่ แจ๋วขอให้คุณชูเกียรติทำตามแผน ตอนนี้ทางการก็มาถึงหน้าบ้านแล้วนะคะ ให้ทางการเข้ามาจับตัวพี่โด่งไปเลยนะคะ คนไม่ดีแบบนี้ อย่าเก็บไว้ข้างกายเลยนะคะ คุณชวี แจ๋วหมายถึงพี่ชูรู้เหตุการณ์หรอ เรื่องราวทุกอย่างพี่ชูรู้หมดใช่ไหม ใช่แล้วค่ะ แจ๋วแจ้งให้คุณชูทราบมาตลอด ระยะเวลาที่ผ่านมาทุกเรื่องราว คุณชูรับรู้ทุกอย่าง ถึงแจ๋วจะตกเป็นเมียของพี่โด่งโดยแจ๋วยินยอม แต่แจ๋วก็รักคุณชวีและคุณชูเกียรติเหมือนญาติผู้ใหญ่ของแจ๋วคนหนึ่งเลยนะคะ เพราะทั้งสองเลี้ยงดูแจ๋วมาตั้งแต่ยังน้อย แจ๋วขอโทษที่ทำให้คุณชวีเข้าใจผิด และเจอเหตุการณ์แบบนี้ เมื่อชวีรู้ความจริงทั้งหมด เธอจึงขอบคุณแจ๋วที่คอยสอดส่องและช่วยเหลือเธอในตอนที่นายโด่งนั้นกำลังจะเอาเธอเป็นเมีย ชูเกียรติผู้เป็นสามีก็เดินเข้ามาหาชวี ชวี เป็นยังไงบ้างไม่เป็นอะไรมากใช่ไหม พี่ขอโทษด้วยนะ ที่ไม่ได้บอกความจริงให้ชวีรู้ตั้งแต่แรก ต้นเหตุทั้งหมดมันเป็นเพราะพี่เอง หากพี่ไม่ถูกแมลงฉี่ใส่จนถึงกับตาบอด เจ้าคงไม่ต้องมาประสบเจอชะตากรรมอะไรแบบนี้ สองผัวเมียก็โอบกอดกันอย่างเช่นสามีภรรยา นางแจ๋วก็รู้สึกผิดเช่นกัน ต่อให้ตนจะช่วยเหลือคุณชูเกียรติและคุณชวีก็ตาม แต่เธอนั้นดันมีใจให้กับนายโด่งไปแล้ว เธอคิดว่าเธอไม่ควรอยู่ที่นี่อีกต่อไป แจ๋วจึงตัดสินใจที่จะขอตัวลาออกจากที่นี่ และไปใช้ชีวิตตามมีตามเกิด แต่ชวีกับชูเกียรติก็ได้ขอไว้ เพราะทั้งคู่หากไม่มีแจ๋วนั้น เรื่องที่เกิดมันอาจจะบานปลายไปมากกว่านี้ และทางการคงจะจับตัวนายโด่งไม่ได้เป็นแน่ เพราะแท้จริงแล้ว นายโด่งคือคนต้องโทษที่ไม่ดี แถมยังไม่รู้จักปรับปรุงกลับตัวกลับใจ จึงคิดที่จะมาทำอะไรไม่ดีต่อคุณชวีและนายชูเกียรติเช่นนี้ และตอนนี้ก็จับตัวได้เรียบร้อย ตัวนางแจ๋วเองจึงได้อาศัยอยู่ที่นี่ต่อ ตามคำขอร้องของคุณชวีและคุณชูเกียรติ และแล้วเวลาต่อมา ด้วยความที่คุณชวีเป็นหญิงสาวที่สวยมีใบหน้าที่งดงาม แต่ได้สามีตาบอด แถมยังแก่กว่าตน พักหลังมานั้น คุณชวีจะชอบออกไปจ่ายตลาดคนเดียวทุกวัน ให้แจ๋วคอยดูแลปรนนิบัติคุณชูเกียรติ แถมหลังๆมายังทำตัวเหินห่างต่อผู้เป็นสามี คอยให้แต่คนใช้ เฝ้าดูแล บางวันคุณชวีนั้นออกไปตลาดจนค่ำ กว่าจะกลับมาก็ค่ำมืดดึกดื่น แต่ไม่มีใครสงสัยเลย และต่อมาเธอก็เริ่มหนักขึ้น เพราะแท้จริงแล้ว เธอไปมีใจให้กับชายคนใหม่ที่ตลาด เขาเป็นพ่อค้าขายของเร่ และมีหน้าตาที่หล่อเหลา ทำให้คุณชวีไปหลงรักชายคนหนึ่ง ทั้งๆที่ดูเหมือนว่า เธอกับชูเกียรติจะรักกันมาก และดูเหมือนเธอจะไม่รังเกียจผัวที่ตาบอดเลยแม้แต่น้อย แต่แล้วพอเวลาผ่านไปนานวันเข้า รักแท้ระหว่างชูเกียรติกับชวีก็ไม่มีอยู่จริง ชวีหอบหิ้วสมบัติแก้วแหวนเงินทองมากมาย หนีไปอยู่กับชายขายของเร่ ปล่อยให้แจ๋วดูแลนายชูเกียรติอยู่เพียงลำพัง แจ๋วเองก็ไม่คิดที่จะทิ้งชูเกียรติไปไหน เพราะเธอรู้ว่าถ้าปล่อยให้นายชูเกียรติอยู่เพียงลำพังนั้น คงจะช่วยเหลืออะไรตัวเองไม่ได้มากเท่าไหร่ เพราะเขาคือผู้มีพระคุณของแจ๋ว และแล้วเวลาก็ได้ผ่านไป10 ปีเต็มๆ ด้วยความที่ทั้งสองอยู่ด้วยกันเพียงลำพัง และแจ๋วก็ดูแลนายชูเกียรติเป็นอย่างดี จนทำให้ชูเกียรตินั้นเริ่มมีใจให้กับแจ๋ว ระหว่างที่เธอกำลังหยิบยามาให้ชูเกียรติได้กิน แบบนี้เป็นประจำทุกวัน วันนี้เขาจึงนำมือทั้งสองข้างมากุมมือของแจ๋วแล้วพูดขึ้น
แจ๋ว ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ เราสองคน หากเจ้าไม่รังเกียจ อยู่กับข้า ดูแลข้าไปตลอดชีวิตจะได้ไหม
คุณชูเกียรติหมายความว่ายังไงคะ ให้แจ๋วดูแลไปตลอดชีวิต
ฉันไม่ได้คาดหวังจะให้เธอมารักฉันหรอก แต่ฉันรู้สึกดีๆกับเธอแล้วแจ๋ว เธอดูแลฉันมาตลอดเป็นสิบสิบปี ตั้งแต่ชวีไม่อยู่ ไม่เคยรังเกียจฉันเลยแม้แต่น้อย
คุณชูเกียรติ แจ๋วไม่เคยรังเกียจคุณเลยนะคะ แจ๋วก็รักคุณชูเกียรตินะคะ ต่อให้ใครจะว่ายังไงก็ช่าง แจ๋วจะอยู่ดูแลคุณชูเกียรติตลอดชีวิตของแจ๋ว
ในที่สุดแล้วกลายเป็นว่า
แจ๋วนั้นได้เป็นเมียนายชูเกียรติ และพอแจ๋วรับรักเขาแล้ว ชูเกียรติจึงลุกขึ้นจากเก้าอี้ โดยที่ไม่ได้ใช้ไม้ เขาเดินเหินเหมือนคนปกติทั่วไป คุณชูเกียรติคะ นี่คุณหายนานแล้วหรือยังคะ ทำไมแจ๋วไม่เคยสังเกตเลย
ฉันหายนานแล้วละ ฉันสังเกตแจ๋วมาอยู่นาน และก็มั่นใจแล้วว่า เธอจะไม่มีวันทิ้งฉันไปไหนอย่างแน่นอน
กลายเป็นว่าแจ๋วกับชูเกียรติทั้งสองก็โอบกอดกันและอยู่เคียงข้างกันตลอดไป ส่วนคุณชวีนั้นจากมีชีวิตที่เป็นคุณนายแสนสุขสบาย ก็หอบหิ้วเอาแก้วแหวนเงินทองสมบัติหนีตามผู้ชายไป แถมยังเป็นพ่อค้าเร่ร่อนไปทั่ว ชายคนนั้นก็ได้มีเมียทุกที่ที่เขาไป เป็นชายที่มักมากหลายใจ ปอกลอกเอาสมบัติของชวีจนหมด แล้วก็ทิ้งทิ้งขว้างๆให้ชวีทำงาน บังคับขู่เข็นให้เธอนั้นออกไปขายของ ส่วนตนพ่อค้าก็ได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย โดยมีชวีทำงานหาเลี้ยงดู ชีวิตกับตาลปัตรระหว่างแจ๋วกับชวี ฟ้าดินคงลิขิตได้กำหนดมาไว้แล้ว รวมถึงจิตใจของแจ๋วนั้น เธอยอมเสียสละตนและเป็นคนที่ดีมาตลอด ต่อมาชวีนั้นได้มาค้าขายที่ตลาดใกล้ๆกับชุมชนของบ้านชูเกียรติ ระหว่างนั้นแจ๋วกับชูเกียรติก็ได้เดินจับมือกันไปที่ตลาดเพื่อไปซื้อข้าวของเครื่องใช้ และกลายเป็นว่า แจ๋วนั้นกำลังตั้งท้องให้กับชูเกียรติ ทั้งสองใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขมาก และก็ได้พบชวีที่กำลังนั่งค้าขาย จากหญิงที่มีรูปงาม สวยสง่า มีราศี กลายเป็นแม่ค้าขายของเร่ไปวันๆ มีผิวที่ดำกร้าน ทำงานอย่างหนักหน่วงเพื่อหาเลี้ยงผัว เมื่อแจ๋วกับชูเกียรติเห็น จึงเข้าไปอุดหนุนสินค้าที่ชวีขายอยู่ คุณชวีคะ สบายดีไหมคะ
ชวี น้องสบายดีนะ
แจ๋วและนายชูเกียรติเข้าไปทักทายชวีด้วยความเป็นมิตร แต่เธอกลับหาว่าทั้งคู่มาเยาะเย้ยตน เธอจึงขับไล่ให้ทั้งสองออกไปจากหน้าร้านของตน โดยที่ไม่ดูเลยว่าสิ่งที่ตนเคยทำมาทั้งหมด และเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้น เป็นเพราะการกระทำของตนเองล้วนๆนั่นเอง จบแล้วนะคะ ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ ให้ช่อง Sanonoi Story ได้มีกำลังใจทำนิทานเรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ